สืบเนื่องจากชีวิตทุกชีวิต เมื่อเกิดมาสู่โลกมนุษย์แล้ว <coughs> สิ่งที่เราทุกคนเห็นอยู่เป็นประจำ เห็นอยู่เนืองเนือง เห็นอยู่เป็นนิจ ว่าทุกชีวิตนั้นย่อมเดินทางไปสู่ความแก่ <coughs> ไม่ใช่ว่าเดินทางไปสู่ความเจริญนะ <coughs> ชีวิต มันเดินทางไปสู่ความแก่ เมื่อเดินทางไปตามลำดับ ก็มีอุปสรรคนานาประการ ทั้งความเจ็บความป่วย โรคภัยไข้เจ็บนานาประการ ย่อมเกิดขึ้น <coughs> แก่ชีวิตของคนทั้งโลก และในที่สุดก็ต้องตาย ทุกชีวิตต้องตาย และ <coughs> ผลของการตาย ก็เป็นเหตุให้เกิดความโศกเศร้า วิปโยคโศกสัน ลำพึงลำพันอาลัยอาวรณ์เพราะการพลัดพราก ทุกชีวิต <coughs> ต้องพลัดพรากจากกันและกัน อันนี้คือความจริงของโลกมนุษย์ นี่เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาจึง <coughs> ปรารภถึงชีวิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราทุกท่านทุกรูปทุกนามก็จะเป็นเหมือนกัน ทีนี้ขอปรารภเกี่ยวกับเรื่องชีวิตอีกสักนิด <coughs> เราทุกท่านทุกคนเห็น บางคนเกิดมาเป็นมนุษย์ <coughs> ก็อายุสั้นพลันตาย <coughs> ความจริงโลกมนุษย์นั้นอายุ ของโลกมนุษย์ในปัจจุบันนี้ <coughs> เจ็ดสิบห้าปี จึงถือว่าเป็นอายุที่ควรแก่ <coughs> ควรแก่ ความตาย ถ้าผู้ใดตายก่อนนั้นเรียกว่าอายุสั้น แต่ถ้าผู้ใดอายุเกินเจ็ดสิบห้าปีไปถึงร้อยเป็นต้น ก็เรียกว่ามีอายุยืนยาวนาน อันนี้คือเราดูโลกมนุษย์ มันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดเกิดมาปุ๊บถึงครรภ์แม่ แล้วก็ตาย เพราะแท้งก็ดี หรือฆ่าออกก็ดี อันนี้หมดโอกาส ที่จะมาสร้างบารมี คุณงามความดีบุญกุศลที่โลกมนุษย์ หมดเลย <coughs> หรือบางคนเกิดมา แม่คลอดออกมาไม่นาน อาจจะ คลอดปุ๊บ แล้วก็ตายก็ได้ หรือคลอดออกมาแล้วเดือนสองเดือนตายก็ได้ คลอดออกมาแล้วปีสองปีตายก็ได้ ยังไม่ได้สร้างบุญกุศลบารมีธรรมอะไรเลย ก็น่าเสียดาย น่าเสียดายชีวิตมนุษย์ หรือ <coughs> อายุมากกว่านั้น แต่ใช้ชีวิตอย่างประมาท ยังไม่ได้สร้างสมอบรมคุณงามความดีอะไรเลย <coughs> เมื่อวาระ สุดท้ายตาย อันนี้ก็น่าเสียดายชีวิต มีอายุมากอยู่ แต่ว่าไม่ได้สร้างความดีมาก <coughs> ก็น่าเสียดาย หรือบางท่านบางคนอายุยืน ยี่สิบปี สามสิบปี สี่สิบปี ห้าสิบปี แต่ ใช้ชีวิตอย่างประมาท ไม่ได้ค่อยสร้างคุณงามความดี <coughs> แถมยังทำบาป ฆ่าสัตว์แล้วยังไม่พอกินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกินกัญชายาบ้ายาอี ก็มี หรืออายุมาก แต่ว่าบุญมันไม่ค่อยได้ทำ แถมยังทำบาปอื่นๆนานาประการ เป็นต้น อันนี้ก็น่าเสียดาย เสียดายชีวิต ไม่รู้เกิดขึ้นมาเพื่ออะไร บางคนจนแก่จนเฒ่า เกิดนานเท่าไหร่ยิ่งบาปมาก อันนี้ก็น่าเสียดายชีวิต เกิดมาทำบาปแล้วเกิดมาทำไม อันนี้เราท่านทั้งหลายเห็นกันอยู่ทางโลก มีอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มี เพื่อนเอิ้นว่าเฒ่าหัวงู อยู่ไปอยู่มามันโผล่หลายเพื่ออะไรวะเฒ่าหัวพญานาคว่าซั่น <laughs> เห็นบ่แม่นเฒ่าหัวงู เห็นบ่ เฒ่าเท่าใดแห่งเหตุบาป เฒ่าแล้วยังตาซ่อนใส่แม่ยิ่งพุ่นอีก ในใส่เด็กๆเด็กหน่อยพุ่นก็มี เพิ่นว่าเฒ่าพญานาคหัวพญานาคว่าซั่น เห็นบ่ อันนี้ก็น่าเสียดายชีวิต แล้วก็ตายไปบัดนี้ ถ้าลักษณะอย่างนี้ <coughs> เกิดนานเท่าไหร่ยิ่งได้บาปมาก ไม่มีโอกาสสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีใดๆก็น่าเสียดายย้ำอีก เพราะอะไร ชีวิตมันไม่มีคุณไม่มีค่า อุปมาเหมือนกันกับ โลกมนุษย์เรานี่แหละ <coughs> แต่บางคนมาสู่โลกมนุษย์หรือมาไปอยู่กับ ไปทำงานอยู่บริษัทก็ตามอยู่บ้านอยู่เรือนกับพ่อกับแม่ก็ตาม บางคนอยู่ก็ไม่ได้นาน <coughs> เกิดมาในวงตระกูลก็อยู่ไม่ได้นาน หรือมีครอบมีครัวกันอยู่ก็อยู่กันไม่ได้นาน หรือ มาบวช <laughs> นอ ก็อยู่ไม่ได้นาน น่าเสียดายบ่ น่าคิดไหม เหมือนกันถ้าอุปมาเนี่ย <coughs> เหมือนพ่อแม่มีลูก แต่ลูกอยู่ไม่ได้นาน ก็สืบทอดวงตระกูลไม่ได้นาน หรือ อยู่ในวงตระกูลนาน แต่ความดีเกือบไม่มี ก็น่าเสียดาย นี่คนบางคนมันมีอย่างนั้น แถมยังไปติดคุกติดตารางอีก ทำให้เสื่อมเสียวงตระกูลอีก อย่างนี้ก็มีในโลกมนุษย์เรา นี่เพราะฉะนั้นเรื่องชีวิตนี่ มัน น่าศึกษา <coughs> น่าศึกษา ทั้งโลกนี่แหละ <coughs> เป็นโรงเรียนที่เราทุกคนควรศึกษา เนอ ศึกษาดูทั้งโลก บางคนเกิดมาไม่ได้นาน แต่สร้างความดีมากมาก แล้วก็ตายไป ถ้าลักษณะอย่างนี้ มันมีคุณมีค่า แม้ไม่นานย้ำอีก แต่ก็มีประโยชน์มาก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อยู่ไม่ได้นานก็จริงอยู่ตามโลกสมมุติ แต่ความดีที่สร้างไว้นั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ ก็ชื่อว่ายังไม่ตาย บางคนเกิดมานานนานเกิดมาอยู่ได้นาน ความดียิ่งเพิ่มขึ้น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 ตามลำดับ อันนี้ก็ควรแก่ชื่นชมยินดี ชาวโลกย่อมยกย่องแซ่ซ้องสาธุการ จนวาระสุดท้ายตายไป ชีวิตก็เสมือนอย่างไม่ตาย ประโยชน์ทำไว้อย่างมากมาย จากไปก็คนเสียดาย อันนี้เรียกว่าชีวิตมีประโยชน์ บางคนตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ประโยชน์ทำไว้มากมายมหาศาล เวลาจากไป แผ่นดินแทบจะร้องไห้ ท่านจึงเปิดธรณีกันแสง ธรณีกันแสง ก็แปลว่าแผ่นดินร้องไห้ อาลัย อาวรณ์ เสียดาย เพราะฉะนั้นมนุษย์โลกของเรานี้ จึงเป็นแหล่งที่เรา มาเพื่อศึกษา ใครจะไปไหนอยู่ที่โลกมนุษย์นี้ จะไปดีหรือไปร้าย ก็ขึ้นอยู่ที่โลกมนุษย์นี้ เพราะฉะนั้น โลกมนุษย์นี้จึงเสมือน ตลาดค้ากำไรของสัตว์โลก ไม่เหมือนภพภูมิอื่นนะ นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นภพภูมิอบายสัตว์ อันนั้นเกิดมาเพื่อใช้กรรม บาปที่ตัวเองทำไว้เหมือนคนทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ศาลตัดสินแล้วก็จำคุกประหารชีวิตปรับไหมใส่โทษเป็นต้น อบายภูมิสี่ก็เช่นนั้น เกิดมาเพื่อใช้กรรม ส่วนเทวดานะเกิดมาเพื่อเสวยบุญ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรย้ำนะ เพราะมามนุษย์และสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีบริบูรณ์แล้ว ทานก็สมบูรณ์ศีลก็สมบูรณ์ <coughs> จากมนุษย์บุญจัดสรรให้ไปเกิดที่สวรรค์ อาหารก็เป็นทิพย์ ร่างกายก็เป็นทิพย์ เครื่องนุ่งห่มก็เป็นทิพย์ ที่อยู่ที่อาศัยก็เป็นทิพย์ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วย ท่านเรียกว่าเสวยบุญทุกอย่างเกิดขึ้น ด้วยบุญญฤทธิ์ <coughs> ที่สร้างไว้แต่คราวเป็นมนุษย์ นี่จึงได้ไปเสวยบุญ แต่วาระสุดท้าย <coughs> เทวดาก็ตกจากสวรรค์ ถ้าบุญมีก็กลับไปสวรรค์อีกก็ได้มามนุษย์อีกก็ได้ แต่ถ้าบาป ให้ผล ก็ลงสู่อบายภูมิอีกก็ได้ พรหมโลก <coughs> ก็เสวยบุญ <coughs> บุญเกิดจากการเจริญภาวนาสำเร็จฌาน อานิสงส์ของฌานสมาบัติซึ่งเป็นครุกรรมฝ่ายกุศล เกิดขึ้นในจิตในใจของท่านผู้ใดก็ตาม <coughs> ถ้าจุติเพราะจิตดวงนั้นไปพรหมโลกโดยส่วนเดียว อยู่เป็นร้อยกับพันกับข่มบาปทั้งหลายทั้งปวง ข่มกิเลสทั้งหลายทั้งปวงไว้ ตลอดกาลนานจนกว่าจะตกจากพรหมโลก ส่วนมนุษย์โลกของเรานั้นทุกคนมาเพื่อสร้าง สร้างกรรม <coughs> นี่มนุษย์โลกนี่เหมาะสมสำหรับผู้ปรารถนา ความพ้นทุกข์ นี่มนุษย์โลกนี่เหมาะสม ผู้ใดใครก็ตามมาสู่โลกมนุษย์ <coughs> ปรารถนาบุญปรารถนากุศลปรารถนา สร้างบารมีสมควรมาโดยแท้ อันนี้สมควรจริงๆ พยายามงดเว้นจากบาปเพราะมันจะทำให้ชีวิตตกต่ำ งดเว้นจากบาปอย่างคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสไว้ว่า สัพพปาปัสสะกรณัง การไม่ทำบาปทุกชนิด ทำไมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จึงสอนอย่างนี้เพราะบาปนั้น เมื่อผู้ใดใครก็ตามทำไว้ มันจะตามล้างตามผลาญ จนกว่าจะหมดพลังของมัน และพระองค์ทุกพระองค์ก็สอนให้กุศลสู้ปสัมปทายังกุศลให้ถึงพร้อม ทำไมพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จึงสอนให้ยังกุศลให้ถึงพร้อม เพราะบุญกุศลทั้งมวลนั้น ตามบุคคลนั้นไป สนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์บำรุงให้ชีวิตสูงขึ้นสูงขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นตามลำดับ อันนี้คือพระพุทธเจ้าพระองค์ทุกๆพระองค์สอนอย่างนี้ และสุดท้าย ทุกๆพระองค์สอนว่าสจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ ขาวรอบนี่คือปราศจากทั้งบุญและบาป ละทั้งบุญละทั้งบาป ถึงฝั่งคือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นมนุษยภูมิของเรานี้นั้น <coughs> จึงเหมาะสมสำหรับบุคคลปรารถนาความพ้นทุกข์โดยแท้เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมา ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะ